Fan United News ครับ ทางช่อง YouTube Fantasy 800 ทุกท่านอยู่ผมเปเรมี่เหมือนเช่นเคยครับ ประเด็นที่จะนำมาพูดคุยกันวันนี้คือเรื่องราวนอกสนามครับ ที่อาจจะไม่ได้มีความหมายนักเกี่ยวกับผลการแข่งขัน แต่แฟนผีทั้งหลายเห็นแล้วอดยิ้มไม่ได้ด้วยความปลาบปลื้มใจครับ เริ่มต้นที่ช็อตแพร่หลายในโลกโซเชียลครับ เป็นภาพในภัตตาคารอาหารที่แฟนบอลถ่ายได้นะครับ เป็นดินเนอร์มื้อพิเศษระหว่าง เอริค เทน ฮากกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันสองกุนซือต่างวัยคนหนึ่งนี่ขึ้นหิ้งระดับตำนานนะครับ ประสบความสำเร็จมามากมาย ปัจจุบันก็เป็นมิ่งขวัญที่เคารพรักของแฟนผีก็เห็นได้ในแมตช์เหย้าที่แมนเต็ดลงสนามและซีซั่นนี้เราได้เห็นในเกมเยือนเยอะหน่อย สิ่งสำคัญเนี่ยก็คือ ป๋าเฟอร์กี้เนี่ยรู้สึกว่ามี passion ในการตามเชียร์ให้กำลังใจนักเตะ ชุดปัจจุบัน เพราะการทำงานของเอริค เทน ฮากมันชวนให้ติดตาม ทำได้ดี กับซีซั่นแรกที่เขาเพิ่งทำงานมา 7-8 เดือนเท่านั้นนะครับ เอริค เทน ฮากพูดถึงดินเนอร์มื้อนี้ว่าเขาเนี่ยรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งถึงแรงสนับสนุนที่ป๋า ได้บอกกับเขา แล้วมันเป็นเรื่องที่ ดีมากๆกับการที่ได้พูดคุยกับ คนที่เต็มไปด้วยความรู้ความสามารถ และประสบการณ์โชกโชนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นสโมสรที่ให้เป็นสัญลักษณ์ของเซอร์อเล็ก แล้วก็ หวังว่าเทนฮากและลูกทีมจะทำได้ดี นะครับ ก็เป็นมื้อพิเศษที่ตัวเขาประทับใจเหลือเกิน แน่นอนว่าการพูดคุยเนี่ย มันยังมีเรื่องที่รายละเอียดปลีกย่อยสำหรับคนที่ เขา มีความสนิท กันระดับหนึ่ง คุ้นเคยกันระดับหนึ่ง ซึ่งแน่นอนเป้าหมายของเทนฮากก็คือ ทำทีมปีศาจแดงเนี่ยให้กลับมาสู่เส้นทางความสำเร็จที่ป๋าเคยปูทางไว้นั่นเองนะครับ ก็สัปดาห์นี้สำคัญสำหรับเทนฮากในการที่จะ นำทัพอสูรเนี่ยลงสู้ศึกทั้ง 4 รายการที่เรียงรายอยู่ข้างหน้านะครับ นอกจากนี้เนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นอดีตฮีโร่กลับมาที่สนามซ้อมคาร์ริงตันอีกครั้งเริ่มจากริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ นี่ก็เป็นอดีตปากกหลังพันล้านไปอยู่ในชุดความสำเร็จล้นหลามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เป็นวันผันตัวเองไปทำงานสื่อนะครับ ก็ตามบิ๊กแมตช์ต่างๆ ก็จะเห็นริโอเนี่ยทำหน้าที่วิเคราะห์เกมแสดงทัศนะต่างๆนะครับ เขาบอกว่าการกลับมาแคริงตันครั้งนี้มันแตกต่างจากที่ผ่านมาเพราะตลอดเกือบ10 ปีนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน retire ไปเนี่ยก่อนหน้านี้เขากลับมาเนี่ยเขาก็เห็นว่าบรรยากาศต่างๆมันไม่ค่อยดีสัญญาณในแง่บวกน้อยมากนะครับ แต่ ล่าสุดที่กลับไปเขามองเห็นสปิริต ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแน่นอนว่าความสามัคคีกลมเกลียวเนี่ยมันชัดเจนแล้วก็ชื่นชมว่าการทำงานของเทนฮากเนี่ยมัน หล่อหลอมให้ ขุนพลปีศาจแดงเนี่ยอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก่อนเกมกับบาร์เซโลนาครับในห้องแถลงข่าวนะครับ โรบินฟานเพอร์ซี่นะครับ ดาวยิงที่เป็นกุญแจสำคัญ ทำให้แมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกสมัย 20 ที่ล่วงเลยมาเกือบจะ 1 ทศวรรษแล้วนะครับ เขามาได้อย่างนะตัวแทนสื่อของ BT Sport นะครับก็ เป้าหมายเนี่ยก็คือการมาสัมภาษณ์แบบ Exclusive กับเอริค เทน ฮากนะก็เป็นเป้าหมายเพราะว่าทำทีมมาระดับหนึ่งแล้ว วันอาทิตย์นี้ลุ้น trophy แรกในฐานะกุนซือปีศาจแดงก็ต้องมีการสัมภาษณ์ที่พิเศษหน่อยนะครับก็คงจะได้เห็น ข้อมูลข่าวสารแล้วก็เรื่องราวในเร็ววันนี้นะครับเขาก็นอกจากห้อง press ที่โอลด์แทฟฟอร์ดแล้วเขาก็ไปคาร์ริงตันบรรยากาศเนี่ยเราก็เห็นได้ชัดเจนว่านักเตะมันก็มีความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับสวมกอดทักทายกันพูดจากันแบบยิ้มแย้มแจ่มใสก็คล้ายๆกับลิโอตอน comeback ที่คาร์ริงตันแล้วก็ภาพที่ผมเห็นแล้วประทับใจมากที่สุดนะครับก็คือภาพที่เขาสวมกอดกับดาวิด เดเคอา มันเหมือนเพื่อนเก่ามาเจอกันเพราะนี่คือขุนพลยูไนเต็ดที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งล่าสุดฤดูกาล 2012 ถึง 2013 นะครับก็เล่นด้วยกันไม่นานแต่โมเมนต์ในครั้งนั้นน่ะผมว่ามันก็ฝังตรึงในความทรงจำของทั้ง RVP แล้วก็ DKR นะครับก็ถึงตอนนี้ก็ยังเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยเดียวของทั้งคู่นะครับนอกจากนี้รุ่นน้องโดยเฉพาะพวกที่มาจากลีกดัตช์อย่างไตเรลมาเลเซียหรือว่าจะเป็นลิซันโดมาติเนสก็เข้าไปทักทายเป็นคนคุ้นเคยแหละก็เพิ่งย้ายมาจาก ลีกเนเธอร์แลนด์ในช่วงซัมเมอร์แล้วก็มาก็คงจะพูดคุยกันโดยเฉพาะมาเลเซียเนี่ยมีความผูกพันกับฟานเพอร์ซี่ค่อนข้างเยอะนะครับนะก็ตอนที่มาเลเซียย้ายมาเนี่ยฟานเพอร์ซี่ก็พูดถึงมาเลเซียในมุดว่าในเชิงว่าจะฝากให้แฟนผีดูแลและโฟกัสที่หลายคนพูดถึงกันเยอะก็คือภาพที่ฟานเพอร์ซี่คุยกับเบลเวคฮอร์สบางคนก็บอกว่าติวเข้มเรื่องการทำประตูอยากให้เวคฮอร์สยิงเยอะๆเพื่อที่จะมีลุ้นสำหรับสัญญาถาวรนะครับนั่นคือโมเมนต์ดีๆที่เกิดขึ้นนอกสนามครับแล้วก็ทำให้แฟนผีทุกคนเนี่ยรู้สึกอิ่มเอมใจนะครับก็หวังว่าจะเป็น อีกจุดหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศในโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วก็แคริงตันเนี่ยตลบอวลไปด้วยความกระหายในความสำเร็จของนักเตะชุดนี้ครับ